แม่ใช่ไหมครับ
ค่ะแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับก็
ไอ้ไอ้เรานี่ก็ได้แม่นั่นแหละไอ้ก็ขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ ท่านพระอาจารย์ท่านพระอาจารย์นะครับเอ่อ
ท่านพระราชา
เอ่อพร้อมนายอำเภอเนาะแล้วผอสำนักพุทธท่านผู้ใหญ่ท่านกำนัน
ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ วันก่อนท่านก็มาขอบคุณค่ะ
ท่าน เอ่อท่าน ผู้ช่วยพยาบาลนะครับ
ค่ะเนี่ยก็มาไล่คนแล้วแม่
แล้วก็ทาง พระอาจารย์นะขอบคุณครับ
คุณยายรับพรคุณยายรับพรรับพร
สาธุค่ะ คุณยายรับพรเร็ว
สาธุ
รับพรรับพรรับพรอะ
สาธุ สาธุสาธุบุญที่ยานะไปได้สาธุ
อภิวาทานาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
สาธุ
วัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังขอให้คุณยายอยู่ร้อยปีนะสุขภาพแข็งแรง
อาจารย์แบงค์แล้วก็นายอำเภอเนาะ
นะ
แล้วก็มีทางท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านผอนะ มาเยี่ยมให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจร่างกาย
อ่า
กำลัง
ทานาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาทันติอายุวันโนสุขัง อารังสุขภาพแข็งแรงโน
ไป รักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะครับกลับมา พักต่อที่บ้าน
ใหญ่นู่ คุณยายหนู
ไม่
ปากกับปากตู
อ๋อฝากกับ
มัน เออมันเจ็บอีกได้กับ ตึงไป มันว่าไม่มีสติกัน
อ๋อกับสลบมา
แล้วก็อันนั้นก็ไปล้มลงในห้องน้ำนะตึงมันใจอยู่
ครับ มาเยี่ยมให้กำลังใจ
ครับขอบคุณครับ
นะครับเดี๋ยว ครับสำคัญก็คือการเยี่ยมเยียนให้กำลังใจเชิญพระอาจารย์ครับ
ให้พรให้พรอาจารย์พรอภิวาทนาสิตาโรธรรมา
ให้พรครับ ใช่ไหมเออน่าจะสรพงษ์แสดงหรือเปล่าไม่มั่นใจ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมาเยี่ยมแป๊บ
เออน่ามากับป้า
การกำนัน เอาไปก่อนเอาไป สีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
เนื่องจากว่าเราเห็นว่า วัดชาวบ้านแล้วก็บวรต้องอยู่ร่วมกันเลยวัดมีสิ่งของเล็กๆน้อยๆเป็นข้าวสารอาหารแห้งที่ได้ญาติโยมมาทำบุญตักบาตรแล้วก็เก็บมาแล้วก็มาช่วย ญาติโยมที่มี เป็นผู้พิการบ้างผู้สูงอายุ อะไรอย่างเงี้ย
ครับพื้นที่ที่จะเข้าช่วยชาวบ้านนี้บริเวณไหนบ้างครับ
พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บริเวณรอบๆวัด ซึ่งพุทธบริษัททั้งห้าหมู่บ้าน ก็จะมีหมู่สองบ้านถ้ำ หมู่หกบ้านหินสามก้อนหมู่ หมู่เจ็ดบ้านบางหมักหมู่แปดบ้านจีนแล้วก็หมู่สามบ้านบางยวนที่ตากแดดซึ่งก็จะให้ ไปอนุเคราะห์ให้ของแห้งอยู่เป็นประจำ